กันยามบ่ายยามแลงกับช่องอีสานบ้านสาวปอนะคะ มื้อนี้คอนวอยกำลังสิทดสอบระบบไฟค่ะ ก็เลยสิตั้งเวทีเฮ็ดฉาก เพื่อสิลงว่าเป็นอันนั้นอันนี้ตั้งไว้ไสนะคะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ นะคะบ่แม่นว่าสิแสดงเด้อพี่น้อง แต่ว่าจุดประสงค์ข้อยคือข้อยต้องมานี่ เราต้องมาเดะ ใส่บอสคือว่าบอสมา
ฮะ
ใส่บอสอยู่ไส เว้ยสิว่าหยังก็ว่าโลด สิตบคนก็ได้
ต้องการพบผัวบ่แม่นต้องการพบคนนี้
โอ้ยอยากกินนำแหน่
โอ้ย
เอา ผัวบ่อยู่ หญิง
น้ำกับแพงโพดว่าสิสั่งอีกก็ได้
โอ้20 บาทเนาะที่แรก140เนาะ
มาถ่ายใหญ่แท้บ่เว้านำเรานี่
140คือเป็น 200
ตักมากินดู
ฮะ
คือเป็น 200โอ้คือเป็น
ตักมาให้กินดู
น้ำไหม
100บัดนี้โอ้ที่แรกว่า140
หนูก็ เออหนูก็เลยเว้าไปว่าอ้วนไปอ้วนมาเลย
น้ำโคกเด้
ในถ้วยอีควาย
ว่า100
เอาน้ำมากินถาม
มันบ่คันได้ค้นแป้งนะก็กินเป็นก๋วยเตี๋ยวซื่อๆ
เอาบ่
เดี๋ยวสิค้นแป้ง
เอาเลยบ่ล่ะ
ยัง
ยังจะเฝ้าขึ้นเดี๋ยวก่อนขึ้นล้างแล้วกันเนาะ
เออ
ให้เขาขึ้นลังแล้วก่อน
ตอนนั้น
เอามาถ่ายใหญ่แท้คือบ่เว้านำเราแหน่สาม
นี่ทุเรียน
แป้งเลยฉันไม่มักทุเรียนแหม่
ไม่ให้กิน
โอ้
ไม่ต้องกินค่ะ
แนวอื่นไข่ตัวทุเรียนวะนี่นะ
เอาดึกใส่หน้าก็ได้ทุเรียนน่ะ
เพื่ออะไร มาไม่เค็มละพัน
เต็มละพัน
ป๊าด
กินใส่หน้าก็อ้วกอ้วกแตกอ้วกแตกเฮาเจ็บเช็ดจักมือก็ดีเด้
เขาบ่ได้ดึกเป็นเปียกหญิง เขาดึกเป็นหน่วยเป็นกินใส่
อ้วกแตกเลยเด้อเอากินใส่อ่ะเทจักมือก็ได้
ใครจะเอามาให้ก็เอามาให้นะคะทุเรียนนี่ อากาศร้อนเป็นอารมณ์บ่ดีเนาะต้องเนาะ
แม่น
เอ้ย น้ำอะไรนี่
มาสมาเขาอะแหละ
นั่งบ่ให้มันแตกโลดแตกก็ซื้อใหม่เท่านั้นล่ะ
แตกแล้ว
ว่า82เที่ยค่ำนี่อย่ามาเว้าอะไรตั้งแต่สมัยไปใส่แป้งเทิงหัวหน้าเทิงลูกน้อง
เอาก็คือบ่ไปด่าหัวหน้า หัวหน้าบอกว่า เอ้ย เอาถังแม่ยายหนุ่ยมาเลย สิไปว่าหยังเนาะ จะมาด่าเราบ่ได้ ตกลงถังน้ำได้แหมโทรศัพท์นี่
มันแล้วฉันยังอยากได้ใหม่อยู่
แม่เจ้าลดลาว่าศอกเจ้าแพ้ข้อยจักมื้อแหน่ก็ได้
บ่ แพ้เจ้าข่อยก็ป่วยหั่นตัว
เจ้าสิมาเก่งใส่ข้อยซุมื้อบ่ได้เดะแม่ เจ้าแพ้ข้อยแหน่จักหน่อย เว้ยแม่ยายหนุ่ยมีผมงอก
พอออกให้แน่
ขออนุญาตเด้อค่ะ อีหลีค่ะ นี่
50พอแห้งมันบ่มีมันหูไปเถอะ
โอ้ยข้อย28ข้อยคือบ่มี ลกหลายๆอยู่ผมงอก เอา โอ๊ย โอ๊ย อารมณ์เสีย
จะได้เขามาเขกหัวคนบัดนี้
มัน
ขี้กากกินอันแนวอื่นมันได้ไหม
นี่ นี่จะเบิ่งนี่ เดี๋ยวข้อยบ่ได้เว้าโพด นี่ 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 มันอยู่บ่ได้แหมต้องมาหยุมให้เลาแหม
แม่นอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ถ้าอยู่บ่คือไปเอาอิหยังก่อนแหนบมาเลย
โอ๊ย สิมาว่าเราเขกหัวจั่งใด ข้อยคันแข้ว
เดี๋ยว
มันหยุมบ่ได้แม่ นี่เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่แม่ โอ๊ยเนาะ มีเหาบ่น้อ
มี
มีแต่ขี้หังแท้
แม่เงยหน้าเว้ากับข้อยแหน่จะเว้ากับข้อยจั่ง
ข่อยเฮ็ดธุระอยู่อย่าฟ้าวยุ่งข่อย
เพิ่นตั้งใจอยู่เพิ่นตั้งใจอยู่
อย่าฟ้าวยุ่งข่อยข่อยทำธุรกิจอยู่
อืม
เขาสิโอนเงินมาให้
ไผ
มา ไป หูบันยังไปเพิ่น
ฉันรู้หมดแหละเธอ
ไสข่อยหาอันนี้ข่อยหาชื่อเขาอันนี้
ชื่อไผ
เขาบอกข่อยแล้วล่ะข่อยหาเขาซื่อๆ
ข้อยก็สิบอกถ้าเป็นข้อยข้อยก็บอก
ปากดีเนาะ
เราเว้านำบ่เว้าบัดนี้มาท่าใหญ่เด้อ
สิมาบอกฉันเพื่ออีหยังจ๊ะตี 2โทรมาฉันบ่รับนี่มาบอกฉันนี่บ่
เวลาคือข้อยสิบอกคนเด้อข้อยสิบอกเด้อพี่น้อง ข้อยสิบอกอยู่ตรงนี้นะ เห็นหน้าบ่ ข้อยจะเอาตรงนี้นะ ส่งแชตไปปุ๊บอ่านบ่ตอบคือหนึ่งแหละอ่ะเริ่มฉันสินับหนึ่ง
ฉันรู้แล้ว
ฉันสินับหนึ่งฮอดสาม
<laughs> ฉันรู้แล้ว
ฉันที่สองมาปุ๊บโทรมา
อีหยัง บ่ทันเฮ็ดเขาลงร่างแล้วค่อยเขาขึ้นร่างแล้วค่อยมา
บ่จ้า แชทที่สองเด้อคือโทรเฮาโทรไปปุ๊บบ่รับสายตัดสายนี่ฉันสิเมมไว้นำ memory ฉันแล้วเธอสิบ่ได้เว้ากับฉันอีกนะ ข้อที่สามมีมื้อหนึ่งบล็อกเฮาเฮาส่งหาข้อความบ่ได้
เจ้าของบล็อกเฮาเฮารู้สิบล็อกโทรศัพท์เป็นมีแต่เป็นแต่รับกับโทรออกเจ้าของบล็อกเฮาเอาไปให้อีกุ้งพุ่นแก้ให้อ่ะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดแหมแต่ว่าเฮาบอกเฮาก็ต้องเฮ็ดเองติล่ะแม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ็ดบ่ได้เพิ่นน่ะ
เอ้าก็เฮ็ดบ่ได้
อีกุ้งไปเฮ็ดข้าวเดียว
อ้าวได้
เฮ้ย
ข้อย
หน้าจังซี่รู้สิบล็อกไผเป็น
เอาก่อน เออ หน้าบูดว่าซั่นเป็นตูดไก่มื้อใดอารมณ์บ่ดีว่าซั่น ฝนแขวมื้อเช้าอิหยังเราอาบน้ำอยู่ ไปจ่มให้เราฟังฟังหั้นนี่ฟังใด
มื้อเช้า ว่าเออๆว่าหั้น
สิจ่มให้เราฟังเฮ็ดหยังก็บอกเขาแล้วก็แล้วตั่ว ไปจ่มให้ฉันฟังเฮ็ดหยังฉันบ่กินอยู่แล้วกับข้าวครัวมันบ่แซ่บ
อ๋อแซ่บอยู่มื้อนี้แซ่บ
ไคแหน่แต่ปลาแดกบองแม่ใหญ่สำ
สา ธุผู้ใดว่าบ่กินข้าวคั่วมากินมันฉี่แตกเหียสะเหียไส้ใส่ส่งไปห้องน้ำบ่ทันย่อยคือฉี่เป็ดแน่แม่
แม่มันคือการแสดงเจ้าอย่าจริงจังปานนั้น ข้อยก็กินข้าวก็อย่าซีเรียสปานนั้นแม่
ห้ามซีเรียสนะคะ แล้วมันยานมันฉี่แตก โอ้ลืมสวัสดีครับพี่น้อง
อะ
เอาอีกแล้ว
โอ๊ย สู พี่น้อง
ลืม
จนว่าข้อยสิปิดคลิปแล้ว มัน3คลิปแล้วนะ
ลืม ข่อยหาอิหยังบ่ทันเห็นเนี่ย
ป๊าด ก็เลยเป็นมาวีนใส่เรา
พี่น้องเบิ่งอย่าซีเรียสเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้นี่แดดมันร้อนอย่ามาซีเรียสอย่ามาดราม่า
อย่ามาดราม่านะ ทัวร์ข้อยลง มาทัวร์ลงข้อยข้อยลวกไลฟ์สดด่าอีกคืนนะจ๊ะ ฉันสิเอาฮอดชื่อพู้นเด้อมาด่านั่น
เจ้าเห็นบ่น่ะผู้บ่าวเจ้ามาถามกินแล้วเจ้าว่าบ่ให้ข่อยทันเฮ็ดเนี่ย
โอ๊ยก็ให้เขาโลดผู้เดียวหนึ่ง
นั่น
อืม
เอ้า
ไปล่ะโทรมา
เขาสิโทรหาแหลมหั้นตั่ว
จ้า
โอ๊ย
ต้องเห็นอีพ่อบ่
บ่เห็นบ่เห็นเลาย่างไปทางใดบุ
บ่เห็น
คร้านฟังชะนีเว้า เบิ่งหนังกล้วยตานี
จ้าสวัสดีจ้า
คือบ่เก็บสุด ตูคือบ่เอาไปไว้ข้างรถ ฟ้าสิลงเดะ
ป้าห้อง
เขาสิขึ้นของ ยืน นี่นี่ มันแต่ใหม่ยิ่งเมียกีค่ะจะบ้า กูถ่ายคลิป จะมาแตะยังไผสิอยากว่านั่นเฒ่าบ่แห้งดอก นำหาผัวแล้วบ่เห็นแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อต้อง แต่หาผัวบ่เห็นก็สิโวยวายแล้ว แป๊บนึงนะพี่น้อง ไปหาหนังไปตีไป มันเหม็น
เอาเข้าแม่หน่อย
อิหยัง
หก
คุยกินเบิดมันเกี่ยวข่อย
อีสานกินตัวขอท่านได้กินอยู่แหม
ได้แก้วแม่หน่อยน่ะ
โอ้ยจิ้มในห้องไผเนี่ย
นี่ยังไงน่ะ ลาบปลาวะ
ไข่ปลา ข้าวดีฮะ
ข้าวเดียวเบิด
โอ้ยตองเขาก็อยากกินอยู่ด้วยตอง
มันมีแก้วไหม
นี่อยากกินนะหาแก้วมา
ตองเทใส่ถ้วยใหญ่นั่นแหละ ทำแข็งถ้วยโฟม
ไปตีแป้งใส่เข้าไปเขาสิกินเนาะเบิดแล้วก็แล้ว
พวกก็อย่าฝ่าหลายคุณยมเรากำลังมา
เออแม่นแล้วว่าเราสิมากินอยู่
หามา โอ้ยเห็นตำแหน่งจะบ่กินดอก
ถ้วยโฟมแหม
ว่าแม่นอยากโอ้ยอยากเครียดแบบใหญ่เอ้
เจ้ามีกะมังเล็กไหมสองอันจะมาใส่หมูกับใส่ปลาหมึก
ย
บ่มีอยู่บ้านผักคีบแล้วเด้อ
เราต้องเฮ็ดให้มันน่ากินจักหน่อย
แม่นแล้วแม่ครัวไปจักเตรียมเนาะอยู่ว่าไง
อันนี้เรามาแล้วแม่ค้านายมบ่น่ะ
คุณยมอย่าไปนายยม มันข่อยเอิ้นแต่คุณยม
ติคุณยม
คุณยมประบาล
ฉันเอิ้นแต่นายยมนินทร์แหม
ข่อยแต่คุณยม
พาฉันไปลักโต๊ะเทศบาลนะ มาตั้งของ
โอ้ยจะเป็นชะนีหมากหลักมานี่ให้เขาเห็นแล้วแล้วให้เขาออกนี่
เออ
เก็บสูตรเด้อลูกหลา แม่จะเอาโต๊ะมาวางของกิน แม่บ่เห็นหน้ากันมื้อหนึ่งคิดฮอดข้อยบ่
บ่มีเวลาคิดฮอดไผดอกแต่เฮ็ดเวียกกับเมียพอแรงแล้ว
เมื่อคืนผีหลอกบ่ เมื่อคืนผีหลอกบ่
มีแต่ผีบายหัว
ไผสิมาบาอยู่หั้น
ผี
มื้อคืนเราก็เมื่อยบ่แรงแล้วอย่ามาเป็นเว้า ก็สิมาฮอดนี่ก็ตี 4ตี
หาเนาะ
5นู่นเว้ยหญิง
นั่นล่ะ
มันบ่กูดหญิง
บายก็ดึกๆเนาะบายขอนแก่นเนาะ
โอ้ยแก้วน้ำข่อยพี่น้อง
จั่งซั้นล่ะคนขี้คร้านกินแบบนั้นล่ะสมแล้ว
พักแรมอีก
ตั้งแต่เช้าเดะนี่กำลัง อย่าพักแรมอีกเถอะฉันเมื่อยๆถ้าพักแรม
เอ้า
ถ้าไปงานนี่แหมปอไส
เอาเว้าแรง
ฉันเฮ็ดเป็นเวลาเดะ เฮ็ดแล้วก็แล้ว แต่ถ้าพักแรมจักอิหยังเบิดมื้อเบิดวัน ไปตลาดตั้งแต่
เอามื้อนี้ข้อยออกเงินให้เด็กน้อยเดะ
9 โมง
บ่
ถ้าเจ้าคือบอกให้ฉันนะ
เอ้า
บอกว่า
เลี้ยงแน่สิ
ข้อยออกให้แต่แดนเซอร์
ยิง
ไม่
ข้อยก็ทันออก
เนี่ย
ข้อยออกให้แต่แดนเซอร์
จ้าเข้าใจอยู่ค่ะ เข้าใจเพิ่นแม่หรอกแม่หน่อยเอ้ย
ถ้าเว้ากันแท้กันเมื่อย
เอ้า
เมื่อยเมื่อย
แดนเซอร์มันส่วนหลาย มัน
ให้ตุนให้เขา
ยาก แม่น มันบ่ได้ทิปคือหมอ
กูว่า 2 วันจังไดก็ได้ดอกเฮานั่น
มันบ่พอได้ทิปคือหมอลำ เหลือโตนชาติเขา
แม่ครัวก็บ่ได้ตีบ
แม่น
เจ้าของ อุ่นยา ค่าเฮ็ดมื้อวานเท่าใดยา
เฮ็ดหยัง เมื่อวานนี่ เมื่อวานไม่มีเด้
เฮ็ดอันนี้บ่
อืม
โอ้เออเออ
อย่า
อืมไม่เถียงเขาเหรอ
มันมีทิปอยู่ อย่า อย่าเนียน แม่บ่ได้ชื่อเนียน
แม่ซื้อหนู
อืม
รู้นะจำไว้นะครูปอ
<chuckles>
อย่ามาเรียกหนูนะ
อย่าเนียนนะ
ลูกหนูนะเนี่ย
อย่าสร้าง อย่าเนียนนะ มื้อข้อยสิไปเก็บค่าคุ้มครองนำหมอลำอีก ข้อยไปขนลังให้ซุมมันมื้อคืน
นั่นน่ะรายได้เจ้าแห่งแต่สิดี เขาติบหนักเด้หมอลำ
เออก็ผู้ละ 100 10คนก็พันอยู่
เขาได้มาไล่เนาะ เออเขาได้มาไล่เนาะ
ข้อยมาซื้อเลขก็หมดแล้ว
อันข่อยตีติบนั่นเจ้า ขี้ลายแห้ง อันเป๊ปซี่ซื้อมาให้เฮา10 บาทเทิงปล่อยเทิงด่าแห้งอ้วนแห้งกินนี่
ไผ
ฉันคือบ่ทันได้เว้าจักเที่ยมื้อนั้นฉันเอามาตั้งแม่กินเด้อเลี้ยงสี่คน ฉันบ่ทันได้เว้าเลย
ตีแป้งเลยหนู เห็นแล้วบ่
อยากเขาท่านได้ขึ้นลัง
เนี่ย
อย่าเผาตีแป้งตีข้าวเดียวนั่นแหละ อุ้ยยังไม่อยาก
อ่ะกินลงไปกินแล้วก็อ้วน ซื้อเป๊ปซี่มาให้เฮา10 บาท
แก้วละซาวพู้นเด้อหญิง
เนี่ยจะนั้น
ฉันบ่เคยเว้า
จะต้องหาส่งไปก่อนนี่ ไปตากไว้ถึงพื้น
ข้อยเว้าอิหยังกับเจ้าบ่ดีแหน่ ข้อยมีแต่เทิดทูนเจ้าไว้เหนือหัว เจ้าเป็นแม่ข้อย แต่ว่าเจ้าเวลามีปัญหาปุ๊บเจ้าแงะๆๆใส่ข้อย งิ่งแข้วใส่ข้อยโลด
เอาข่อยบ่มีหม่องระบายแหม
เจ้ามาระบายใส่ข้อย ข้อยอาบน้ำข้อยรู้เรื่องติ ตาไซมาใส่เราโลด <chuckles> ฉันรู้เลยว่า เออ เอา กินก็ให้เขากินไป
ไม่ถ้าอารมณ์นั้นคือฉันเหนื่อยนะพอใสเธอต้องเข้าใจอารมณ์วัยทอง
ฉันบ่แม่นวัยทองแหมแม่
ฉันแหม ฉันเห็นเป็นเธอเป็นที่ระบาย
ฉันอาบน้ำอยู่แหม
ไงโถไงเป็นโถ
เออ เป็นอะไรนะ
โถ
คู่หูต่างวัยเหรอ
โอ๊ย
คือเป็นที่ระบาย
ก็สิระบายใส่ฉันโพด ฉันอาบน้ำฉันบ่รู้เรื่อง เอ้า ฉันอาบน้ำฉันไม่อยากหมดคือหมดนะคะฉันไม่อยากอ้าวหมดก็หมดทันดอก
เหนื่อยนะปอเกิดเป็นนุ้ยนี่เหนื่อยนะปอ
<chuckles> เหนื่อยอิหยังแหน่
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อยกับคน
ผัวบ่ซ้ำพร้อม
ไม่ใช่เรื่องซ้ำไม่ต้องห่วงฉันพ่อแม่เคยให้ผ่าน
อย่าฟ้าวหยุดหยุดฉันบอกก่อน ตัวเองกินข้าวไป
ข้าวไม่มีนะคะ
โอ๊ยรู้อยู่
แล้วถือกองเขามาเธอเบิ่งบ่นั่น
ให้เขาเว้าให้เขาเว้าให้เขาถามเองแม่แม่นุ้ย
โอ๊ย เออ ฉันสิถามเอง ใจเย็นๆ
เอาเชิญค่ะ
มันมื้อนี้มีราดหน้าเดะเฒ่า บ่มีข้าว
อีก 30 นาทีบอกแม่
อีก 30นาทีเด้อ
มาเปิดเบิ่งเขารู้มีเขาบ่อยู่
เบิ่งในถังเปิดให้เลาดู
เอาเฮ็ดจังไดก็สิบ่ได้อยู่มื้อนี้
บ่ในถังนั่นแหม
ในถังแหม
บ่มี
ในถังนั่นแหม
จกเงินแม่ เขาหิวข้าวแล้วจกเงินแม่
เอาเจ้าแก้วแก้ผีเฮาอยู่ไสต่อ
ข้าวสิไปซื้อไส
หิวข้าวก็คิดพ้อแต่หน้าครูปอไหม
เออว่าบัดนี้เรื่องเว้าเรื่องเธอซะเขาหนีแล้ว ต้องเทอีกแหน่ต้องแซ่บๆโคกน่ะ
บ่ได้
โอ้ยรำคาญแม่ใหญ่นุ้ยอันนี้ก่อนดอก
ไปหยัง บ่ได้อีหลีมันสิบ่ว่ากันกิน
โอ้ยเราจะไปเฮ็ดหยังเราสิใส่หยัง สิใส่หยัง อันนี้บ่ทันแล้วค่ะบ่ทันแล้ว
ใช้กิน
ทันแล้วพ่อทันแล้วค่ะ
บ่ทันแล้วค่ะ
แป๊บนึงอีก30 นาทีให้เขาขึ้นนั่งหลับกันเด้อบอกแค่นั้น
กินข้าวดี ดีกว่าเห็นอยู่นี่ล่ะพากันกินข้าวดีให้
แม่สู้ๆนะคะ
เว้าอีหลีปอใส่ข่อยเฮ็ดข่อยบ่ทันได้กินอยู่หันมาข้าวเบิดแล้วจั่งใด๋ข่อยกินดี ดี บ่ว่าเพิ่นดอกว่าเพิ่นกินก็ดีใจอยู่แต่ว่าผู้เฮ็ดเมียแฮงแฮงเฮ็ดบ่
บ่เหลือเลยเนาะกับข้าวกับข้าวบ่เหลือเลยเนาะ
บ่จักแซ่บบ่แซ่บบ่ได้ถิ่มจักมื้อ
แซ่บบ่แซ่บคือกับข้าวบ่ได้เหลือถิ้มแหมพี่น้อง
มื้อนั้น แล้วเบิ่งมื้อนั้นได้ถิ่มญ้อนหยัง ฝนตกบ่มีผู้มาลงอันนี้ฝาหม้อ
เออ เออแต่ว่ากับข้าวสาวน้อยบ่เหลือจักมื้อพี่น้องเขาเจ้ากิน
จักแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บแม่ครัวเฮ็ดจางก็จางก็ยังหมดอยู่คือเก่า
แต่กี้แต่ก่อนมีตั้งแต่ข้าวเย็นเดี๋ยวนี้บ่มีฮอดข้าวเย็นสิกินก่อน
ต้องมาเตรียมไว้เด้อ หม้อเตรียมอันนั้น
โอ้มันนี่ก็นี่
หม้อข้าว
ทีมนี้มากินข้าวดี
ไม่สิหนึ่งเลยวะ
ดีตั้งแต่ก้าวมามื้อแรกข่อยนึ่งข้าวจน แต่กี้ทีมสร้างไผเนาะเฮาบ่ได้อันนี้เฮาเว้าความจริงเนาะ
อืม
อันกินข้าวนี่มีแต่เหลือข้าวเย็น ทีมนี้มาบ่มีข้าวเย็นจักเที่ย
บ่เหลือซ้ำ
บ่เหลือ
จักแซ่บบ่แซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บ
อืม
จากข่อยเคยนึ่งข้าวมื้อละอันเท่าใดมื้อละกระสอบเดี๋ยวนี้ข่อยต้องกระสอบครึ่ง
ก็บ่ยัง
บ่ยัง
ลูกน้องเพิ่นกินดีเจ้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บข้าวเจ้าหวาน
มา บัดนี้จะมาเบิ่งปอใส
อ๋อ
มา ข้าวข่อยเหลือส่ำนี้บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเอามื้ออื่นสิกินไสเนี่ย
โอ๊ย
ข้าวสีมาจากบ้านนี่รถบัสหนึ่งนี่เหลือส่ำนี้ นี่กระสอบสุดท้าย
เออสิจัดการดอกมันก็เป็นเว้าหลาย
ไม่ฉันบอกเธอว่าความแซ่บมันขนาดไหน
เออ ให้จัดการให้ดอก
ข้าวสีมา เท่าไหร่วะ เขามาจากมือเขามาแบบวันที่21
8มื้อ9มื้อแล้ว
สีเขามา30ปุ๋ย
เออสิจัดการให้ดอกอย่าเป็นเว้า
ฉันว่าอัน
มีหน้าที่จ่มคือจ่มไป
บ่ได้จ่มฉันเว้าความจริงเพิ่นกินได้เพิ่นก็มีแรงเฮ็ดได้
แม่ครัวก็มีกำลังใจแต่แม่ครัวเมื่อยหลาย จักแซ่บบ่แซ่บเพื่อสิการันตีว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บซะเด้อเนาะกับข้าวหมด <laughs> เขาเจ้ากินหลายเด้อ เอ้า รถลังไปไส
คือบ่ถอยมาให้เขา
คือบ่ถอยมาให้เขาแหน่ รถลังก็ได้ อ่ะ พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าดราม่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ